ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตุ้มครับ วุฒิชัย ไชยคม ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Assistant Manager แผนก Front Office ที่โรงแรมเดอะสุโขทัยแบงคอกครับ Mister Global Thailand เป็นเวทีที่มองหาแก่นสำหรับสุภาพบุรุษ เป็นเวทีที่มองหาคนที่จะมา inspiration ให้กับคนในสังคมทำความดี และแก่นของตุ้มก็คืออยากที่จะ inspiration ให้คนในสังคมทำความดีครับ ผมทำโครงการ V Idol ครับ เป็นกับองค์กรบางกอกเรนโบว์เป็นองค์กรภาคประชาชนครับ โครงการของผมก็คือจะรณรงค์ในการลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ผ่านสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที แล้วก็กลุ่มชายรักชายครับ เพราะว่าจากสถิติของกรมควบคุมโรคยังชี้ให้เห็นว่ากลุ่มเหล่านี้ยังมีความเสี่ยง แล้วก็มีการติดเชื้อที่สูงอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่าสาเหตุพวกเขาเหล่านี้ยังขาดความเข้าใจ ขาดวิธีการป้องกัน ขาดความรู้ ไม่รู้จักรักษาวิธีรักษาตัวเองครับ ผมก็เลยอยากใช้โซเชียลมีเดียของตัวเองไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มเหล่านี้เข้าถึงการรักษาเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องครับผม เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งเสริมสิทธิความเท่าเทียมกันในสังคม เช่นพรบสมรสเท่าเทียมก็กำลังจะผ่านแล้ว แต่ว่าบางองค์กรทำไมถึงกลับปฏิเสธการบริจาคเลือดของกลุ่ม แอล จี บี ที นั่นมันเป็นความในใจของผมว่าประเทศไทยมีความเท่าเทียมกันจริงหรือไม่ เพราะว่าความเท่าเทียมไม่ควรเลือกปฏิบัติ ขอบคุณครับ
และนี่คือ Essence ของ MRGT 21 ครับ เชิญท่านคณะกรรมการครับ
เคยเคยไปบริจาคเลือดเหรอคะหรือหรือว่ายังไงคะหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ คือจริงๆผมเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับ
ไม่ไม่ไม่ที่ว่าเขาไม่เขาไม่รับเลือดนะคะ
อ๋อ ผมไม่เคยบริจาคเลือดครับ แต่ว่าอ่ามันเป็นกระแสของสังคมนะตอนนี้ที่ว่าไม่รับบริจาคเลือดของกลุ่ม แอล จี บี ที เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงครับผม
น้องเดี๋ยวก่อนนะน้องพี่ว่าน้องอาจจะเข้าใจผิดเนาะน้องไปศึกษาข้อมูลใหม่ดีกว่าลูกว่าพูดได้แค่นี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ผิดนะ
ครับผม ครับผม
เนาะถ้าจะเอาคอนเทนต์แบบนี้ไม่ได้ลูกมันดูแบบ มันมันไม่ใช่อ่ะลูกหนูต้องไปศึกษาข้อมูลใหม่นะลูกนะ
ได้ครับ งั้นผมคอนเทนต์ของผมก็ผมอยากจุดประสงค์ของผมอยากมีพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ให้อ่าคนเนี่ยอยากมาตรวจเลือดแล้วก็อ่ารักสุขภาพของตัวเองครับผม
เชิญคุณดีสอสีครับ
ค่ะสอสีรบกวนถามหน่อยค่ะว่าตอนนี้เรายังเรารู้สึกไหมคะว่าเราได้เป็นตัวเองแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่แสดงออกมาตอนประกวดเป็นผู้เข้าประกวดเนี่ยค่ะ
เอ่อผมคิดว่าผมเป็นตัวเองนะครับ เพราะว่าผมมาแสดงจุดยืนแล้วก็อ่ามาแสดงความเป็นตัวเองที่เรามาเพื่ออะไร
อ่าพูดใกล้ไมค์อีกนิดนึงค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าเพราะว่าผมมาแสดงจุดยืนว่ามาทำไมมาเวที Mister Global เพื่อที่จะอยากมีพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ในการช่วยเหลือคนในสังคมครับ ที่เกี่ยวกับเรื่อง เอช ไอ วี ครับผม
เห็นมีโครงการที่อยากจะนั่นโครงการที่อยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ทราบว่ารูปธรรมมันจะทำยังไงอะครับไอโครงการบริจาคเลือดอะไรก็ตามเนี่ยครับ
รูปธรรมนะครับ ผมทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยโดยร่วมมือกับองค์กรบางกอกเรนโบว์ผมเป็นนายแบบให้กับองค์กรในการโพสต์รูป เราจะมีการโพสต์ใน Instagram หรือว่า Facebook ทุกๆวันศุกร์ครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียที่ติดตามเราเนี่ยสอบถามข้อมูลแล้วก็ติดต่อเราเข้ามาในการตรวจเลือด ถ้าใครสนใจเราก็จะพาไปตรวจเลือดในในสถานที่ที่ใกล้บ้าน
เอ๊ะแต่แต่ทำไมข้อมูลถึงคลาดเคลื่อนว่ากรณีถึงเขาจะไม่รับบริจาคเลือดล่ะครับ
ตัวนั้นเป็นข้อมูลเป็นกระแสสังคมครับที่ที่เราได้รับข้อมูลมา
เอ่อคุณคุณคุณตูมใช่ไหมครับ
เชิญครับ คุณตุ้มครับ
อ๋อคุณตุ้มครับคุณตุ้มครับแล้วการรณรงค์ให้บริจาคเลือดนะครับผมแล้ว what's next นะครับแค่ไม่ไม่ใช่บริจาคเลือดตรวจเลือดใช่ไหมฮะ
ครับผม
การรณรงค์ให้ตรวจเลือดแล้วหลังจากนั้นคือยังไงอะครับผมมันแค่รณรงค์เฉยๆแล้วก็ตรวจเลือดแล้วก็จบไป
เพราะว่าผมอยากให้สังคมตระหนักว่าอยากลดการติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ เพราะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยบางทีเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรา ห้า ปี สิบ ปีไม่แสดงอาการ แต่ว่าถ้าเรามีการตรวจเลือดประจำก็จะสามารถรักษาได้ครับผมเพราะว่าประชาชนคนไทยสามารถ
แล้ว
ใช่
ตรวจเลือดฟรีได้ปีละสองครั้งครับ
แก้ว
ครับแล้วการตรวจมันช่วยลดได้ยังไงอะครับผมยังไม่เข้าใจเลย
ไอ้กฎการบริจาคเลือดมันบอกมีข้อยกเว้นถ้าเกิดคุณเป็น แอล จี บีทีคิวเราไม่รับ
การตรวจเพราะว่าทุกคนมีความเสี่ยงครับทุกคน
มันก็เลยมีกระแสตีกลับ
มีความเสี่ยงมาแล้วก็ความเสี่ยงนั้นอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราเสี่ยงมา
ซึ่งมันทำมันทำไม่ได้อะใช่ไหม
เพราะว่าโรค
ให้รับใช่ไหม
ติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ย
เออ
จะไม่แสดงจะไม่แสดงอาการภายใน ห้า ปี สิบ ปี เพราะว่ามันใช้เวลา การตรวจเลือดเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่
ข้อมูลคลาดเคลื่อน
ที่เราจะเช็คสถานะเลือดของตัวเองว่าเราปลอดภัยจริงหรือเปล่า
ใช่ไหม คือถ้าเกิดคุณติดเชื้อ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ MRGT 21 ครับ
แต่จริงๆไม่สามารถบอกว่าแอล จี บี ที แล้วไม่รับถูกปะ
MRGT 21 วุฒิชัย ชัยคม
ยี่สิบแปด ครับ
หัวข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ หัวข้อที่ ยี่สิบแปด ถามว่า คุณมองว่าทุกวันนี้คนเกิดล้นโลก หรือเกิดน้อยไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณมองว่าทุกวันนี้คนเกิดล้นโลก หรือเกิดน้อยไป เริ่มครับ
สำหรับตัวผมนะครับ ปัจจุบันคิดว่าคนเกิดล้นโลกครับ เพราะว่า จากที่เห็นประชากรของแต่ละประเทศเพิ่มขึ้นตามทุกๆปีนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเราไม่มีการคุมครับผม การที่เราจะ คุม ได้ก็คือต้องใช้ถุงยางอนามัย แล้วก็ต้องมีวิธีการที่จะให้ประชาชนเนี่ย ให้ประชาชน มีการตระหนักถึงวางแผนการใช้ชีวิตของของแต่ละครอบครัวครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีลูกสามคนสี่คนเงี้ย คุณมี กำลังที่จะ เลี้ยงดูให้การศึกษากับลูกของตัวเองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการวางแผนครอบครัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือเหตุผลของ MRGT 21 นะฮะ ดรต้องครับเชิญฮะ
ครับ หลายประเทศนะครับ เช่นยุโรปแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะครับ ประเทศไทยเองก็เริ่มมีปัญหาที่ประชากรสูงอายุเยอะ แล้วก็ประชากรวัยแรงงานไม่เพียงพอ หลายประเทศถึงขนาดให้เงินนะฮะเพื่อให้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยไปออกทริปเพื่อจะมีลูก เพราะว่าลูกมันไม่พอ ประชากรไม่พอจะเลี้ยงดู ผู้สูงวัยนะครับ แล้วมันมีแกลบเกิดขึ้น คราวนี้อยากจะถามคุณตุ้มว่า จะ defend ตรงนี้ยังไง หมายถึงว่าในเมื่อเราเลือกแล้วว่าประชากรล้นโลกเป็นปัญหาหลัก จะ defend ตรงนี้ไงครับ จะ
ครับผมอ่าที่ผมเลือกนะครับ ผมจะอ่าสนับสนุนให้ทุกคนมีการวางแผนการใช้ชีวิต การอ่า กับการการวางแผนการใช้ชีวิตใน ใน ครอบครัวครับผม อ่า
พูดพูดต่อได้นะครับ มีมีอีกไหมครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ พูดพูดต่อได้เลยครับ
เพราะว่าการวางแผนการใช้ชีวิตอ่าในอนาคตนะครับเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการที่ อ่าคู่บ่าวสาวสองคนเราเนี่ย มีอ่า ที่จะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ MRGT 21 นะครับ